โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ เกมอาจจะแหลก แหลกแน่นอน หนึ่งร้อยพันล้านเปอร์เซ็นต์แหลกแน่นอน ผมไก่นะขอ easy พอ จากคุณพ่อ อ่า งั้นเดี๋ยว เอาไปตอนเสร็จเลยก็ได้มา อ่ะโอเคก็สำหรับของผมเนาะ สำหรับอันนี้เนาะต้องรอโฆษณาก่อนนะ โอเคมาละ อ้าวนี่ อ๋อฮค้างเลยล่ะ โหมันแหลกอ่ะคือแหลกแล้วเล่นไม่ได้ นี่นะครับสาเหตุที่ผมบอกแหลกร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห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  เอ อ โอ อ อี อาร์ อ อี อาร์ ซี ดี โด มีภาพหน่อยๆนะครับผม ไม่กดไม่ติดนะไม่รู้เป็นหาอะไรเนี่ย เอากดยาวเชียร์มองไม่เห็น มันกดไม่ค่อยติดเว้ย จบ เดี๋ยวรอเพลงสอง ผมเล่นแค่สองเพลงพอนะ สองเพลงพอ อ่ะลืมกด อ๋อยังต้องกดสีแดงก่อน อาจจะมีคำหยาบหน่อยนะครับผม ผมบอกแล้วผมเล่นไม่เก่ง เล่นกากมาก เพิ่งเพิ่งเล่นนะผมเพิ่งหัดเล่น สับสนกับปุ่ม เออเรียบร้อย สับสนกับปุ่มว่ะ โอ้ ไปไปไปพอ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  โอเคงั้นก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน